สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นเกิดดราม่าอยู่ตลอดเวลาสำหรับเอ็มมี่ อมลวรรณที่ก่อนหน้านี้ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานและทำเอาเจ้าตัวถึงกับน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆแต่ก็ไม่วายมีดราม่าเข้ามาอีกเช่นเคย ล่าสุดเอ็มมี่ อมลวรรณได้เผยถึงเรื่องงานแต่งตอนนี้เหลือแค่ของชำร่วยที่กำลังส่งมาเจ้าบ่าวคือตื่นเต้นมากทุกครั้งที่เราคุยกันเหมือนน้ำตาจะคลอตลอดเขาตื่นเต้นกว่าเราอีกเพราะเราเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาขอแต่งงานมันเป็นงานแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนมันเลยตื่นเต้นมากและขอย้ำตรงนี้เลยว่าแต่งของเราไม่มีสินสอดแม้แต่บาทเดียวเพราะที่เราอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ให้เอ็มมี่มามากพอแล้วมันเกินพอแล้ว ส่วนคนที่ดราม่าว่าตื่นเต้นอะไรกับงานแต่งก็ต้องชี้แจงว่านี่คืองานแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของเอ็มมี่ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์น่าจะกระโดดถีบหน้ามากๆ เช่น ได้กันมาตั้งหลายครั้งแล้วจะร้องไห้ทำไม ลูกตั้ง3คนแล้ว ลูก3คนก็3ผัว คือหลีหนู แต่พี่จะเดือดร้อนทำไม เรามีความรู้สึกว่าถ้าเขามาอยู่ใกล้ๆจะเตะปากเลยนะ และเรื่องของจดทะเบียนสมรสไม่จดตอนนี้ด้วยตัวเอ็มมี่เองก็ไม่คลีนมันยังมีเรื่องราวมากมายที่เรายังเคลียร์ไม่หมด ก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนกับเรา เรื่องคดีเลยที่ติดตัวอยู่ ถ้าเคลียร์หมดทุกอย่างจดทะเบียนแน่นอน